รายการโพธิรักษ์โพธิกิจตอนที่ 12 พุทธสถานสันติอโศก วันที่ 15 ถึงวันที่ 17 มิถุนายน 2556 วันนี้ หลังฉันพ่อครูได้ขึ้นไปตรวจดู การทำโมเดลหรือว่าแบบจำลอง สมเด็จปู่วิชิตอวิชชา ซึ่งตอนนี้คุณแสงสินกำลังปรับปรุงโครงสร้างใหม่ ก็จะต้อง มีโครงสร้างที่สามารถรับน้ำหนักได้มาก ก็เลยปรับตรงชายจีวร ให้สามารถรับตรงบริเวณที่ข้อมือที่ยื่นออกมาเนี่ยให้ได้ หลังจากนั้นพ่อครูก็ไปเยี่ยม ที่สขจนะสขจท้ายซอยที่สันติอโศก
ก็ผ่านไปเจอของ ที่นกนะนก
รังนกกระจาบ
รัง
สงสัยมาจากที่สวนบุญปักพืชนะ
พระครูก็บอกว่าเอ๊ะมีใครสอน นกก็ทำได้วิจิตรพิสดารนะ นั้นก็เดินไปท้ายซอยก็จะเป็น สถาบันขยะวิทยาด้วยหัวใจนะ ซึ่งก็เป็นโครงการดินอุ้มดาวนี่แหละคือ เอาไปเป็นทุนสำหรับทำโทรทัศน์เพื่อมนุษยชาตินะ
FMTV เราก็ได้เนี่ยผลจากการที่มีคนมาบริจาค แล้วเราก็ เอาไปจำหน่ายหรือบางอย่างก็ต้องซ่อมแซมนะ ผมยังใช้บริการกันนะ
นะที่
ที่สกจ.หลายอย่างนะเอามาใช้
ดินอุ้มดาวก็เพราะว่าโอ้ขยะเนี่ยใครไม่มองแล้วนะแต่พวกเราก็เอาไปทำดาวนะขึ้นดาวเทียมได้2ดวงแล้วนะตอนนี้
ครับ อืม
จากนั้นพระครูก็ไป เดินกลับมาก็แวะนะที่เขตของสิกขมาศ ซึ่งผมไม่เคยเข้าไปเลยนะครับเขตสิกขมาศตรงนี้ วันนี้ก็ถือโอกาสแวะเยี่ยมพอดีสิกขมาศนิมนต์ให้ไปดูหิน นะพระครูก็ดูหิน หินเนี่ยเมื่อก่อนเขตของสันติอโศกจะสิ้นสุดตรงหินนี่แหละ
เนื้อที่หินต้องกว้างนะคะท่าน
นี่แหละหินนี่มันแต่ก่อนมันเป็นที่ของเราเราก็กั้นไว้พอตอนนี้มันเป็นที่ของเราหมดแล้วนะมันไม่มีจำเป็นต้องกั้นไง เอาไปใช้ข้างนอกนี่ได้อีกเยอะเลย
จะได้เนื้อที่ใช้งานได้
แต่ยกได้ด้วย
เราไม่ค่อยมีรั้วนะ
ครับ
ที่สถานไหนเราก็ไม่ค่อยมีรั้วที่แน่นหนาโอ้โหเป็นลวดหนามหรือเป็นกำแพงยักษ์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มี อาศัยธรรมชาติ ดูเหมือนคุก
มันคุก <laughs> แต่เราจะสร้างรั้วจากการสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยพอดีที่สันติอโศกนี่เราก็ใช้คุณธรรมนะเป็นรั้วนะผูกมิตรก็เลยคุยกันพอผ่านไปบริเวณที่ใกล้ๆกับกุฏิที่แต่ก่อนสิกขมาจิตราอยู่ซึ่งมรณภาพไปแล้วเนี่ยก็จะเจอต้นไม้ต้นหนึ่งสูงๆก็เปลือกสีแดงแจ๊ดเลยนะผลมัน
ครับ ผมก็เพิ่งทราบชื่อ ว่าชื่อสุญญตาไม่ทราบใครตั้งสงสัยพ่อครูตั้ง
สงสัยพระครูตั้ง <laughs> แล้วแถมรู้ว่าพระครูรู้ว่าไอเนี้ยมันสามารถรับประทานได้ เราก็นึกว่าเอ๊ะเป็นเม็ดแปะก๊วยหรือเปล่านะก็เดากันไปนะก็หลังจากนั้นเนี่ย พวกเราก็มีบางคนเอาไปคั่วนะมาให้พ่อครูฉันผมก็ฉันไปด้วยนะ
อ๋อ เม็ดเล็กๆนี่นะ
ฉันไปแล้วรู้สึกมันกลิ่นเหม็นเขียวนะ แต่ก็เอ๊ะมันฉันได้แล้วมั้งสุญญตา <laughs> ฉันไปหลายอันเลยนะแต่ว่าเอ๊ะพ่อครูฉันเข้าไปลูกนึงเนี่ยไอเลยครับ
อ๋อ
ก็เลยพ่อครูงดดีกว่า <laughs> แม้จะฉันได้แต่ก็งดดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย พอดูเม็ดสุญญตาเสร็จแล้วก็กลับไปทำงานกันต่อนะครับ
พอวันที่ 17 มิถุนายนนี้ก็มีทีมงานของพวกเราที่จะร่วมกันก่อสร้างคอมเพล็กซ์บุญนิยมก็มาพบมาปรึกษามาให้ข้อมูล กับพ่อท่าน
ทีมงานเหล่านี้เนี่ยก็มีสมณะและก็ฆราวาสเนี่ยนะครับ จะทำสิ่งที่มหัศจรรย์นะครับ
ครับ
ซึ่งสมัยอียิปต์เนี่ยเขาต้องบังคับทาสไปทำ
ครับ
แต่เราไม่บังคับนะครับ
ครับ
พ่อครูไม่ได้บังคับใครมาทำแต่ว่าคนเหล่านี้สมณะเหล่านี้ท่าน มีใจ
ครับคือพอพ่อครูดำริอะไรขึ้นมาในพวกเราที่พอรู้ว่าตัวเองมีความรู้ความสามารถก็จะเข้ามาร่วมมือกัน มาช่วยกันตั้งแต่เริ่มคิดวางแผน เราจะทำอะไรแค่ไหนยังไงเนี่ย ครั้งนี้ก็ท่านสมณศักดิ์บุญเนี่ยท่านจะมีประสบการณ์ ด้านการค้นหินการอะไรเยอะมาก ในการทำงาน ซึ่งเป็นการปฏิบัติธรรมด้วยเนี่ยก็จะต้องมีการ ตรวจสอบตรวจตราเหมือนอย่างที่พ่อครู ก็จะ ไปเดินดูกิจการต่างๆเนี่ยก็คือการทบทวน ดูการพัฒนาของพวกเราด้วย แล้วก็ ความร่วมไม้ร่วมมือในการที่จะทำ ภารกิจ งานใหญ่ๆการที่จะสร้างสมเด็จปู่ วิชิตอวิชชาครั้งนี้เนี่ยต้องอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือและการทุ่มเทอย่างมากซึ่งพวกเราก็พร้อมที่จะเข้ามาร่วมมือกัน เป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนายิ่ง